หากคุณผู้ชมคือผู้ประกอบการด้านอุตสาหกรรมและกำลังมองหาเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆมาปรับใช้หรือว่ามาพัฒนาให้กับโรงงานของท่านห้ามพลาดเลยค่ะที่จะมาเจอกันที่ แปด งานแสดงสินค้าอุตสาหกรรมประเภทต่างๆที่ครบครันและครอบคลุมที่สุดในอาเซียนภายใต้ชื่องาน Manufacturing Expo สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นโดย อาร์ เอ็กซ์ Tradex ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ควีนอยู่กันที่โซนของงาน จี เอฟ ที สองพันยี่สิบสาม ค่ะ นี่เป็นชื่องานนะคะ ในโซนนี้เขาจะเน้นไปที่สินค้าอุตสาหกรรมประเภทเครื่องนุ่งห่มและก็สิ่งทอ ถ้าเกิดเรามองไปรอบๆเนี่ยนะคะ ก็เจอเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆเกี่ยวข้องกับเครื่องนุ่งห่มและก็สิ่งทอมากมายเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
ผมดรชาญชัยสิริเกษมเลิศนะครับผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอครับอย่างตอนนี้เมืองไทยเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับในการทำผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเสื้อผ้ากีฬานะครับเสื้อผ้าเด็กนะครับหรือว่าชุดชั้นใน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็จะพบว่าสินค้าเหล่านี้มันจะทำยากนิดนึงไม่ต้องไปแข่งกับเวียดนามอะไรต่ออะไรนะครับซึ่งเราก็ทำสินค้าเหล่านี้ให้มีฟังก์ชันมากขึ้นในเรื่องของสุขภาพเรื่องของการกีฬาต่างๆอันนี้คือจุดเด่นทางที่หนึ่ง
ค่ะ
อีกทางหนึ่งที่ผมเน้นแล้วก็อยากจะให้เป็นอนาคตของผู้ประกอบการของประเทศเราก็คือเรื่องของ sustainability หรือความยั่งยืนก็คือการผลิตสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ต่างประเทศเนี่ยสนใจสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากตอนนี้เราก็มีเส้นใยที่เป็น anti bacteria anti ยู
ค่ะ
วี นะครับ anti virus นะครับอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมของเราที่เราเอาสารนาโนเนี่ยใส่เข้าไปในเม็ดพลาสติกแล้วก็ฉีดออกมาเป็นเส้นใยคอน sumer หรือผู้บริโภคตอนนี้เขาอยากจะได้วัสดุหรือเสื้อผ้าเนี่ยที่ส่งเสริมในเรื่องสุขภาพหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
การใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับซอฟต์แวร์ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมในการทำให้การผลิตนั้นใช้น้ำน้อยลงใช้พลังงานน้อยลงแล้วก็ลดสิ่งที่เป็นของเสียออกมาผมว่าในเมืองไทยเนี่ยงาน จี เอฟ ที เป็นงานเดียวนะครับที่จะสามารถตอบโจทย์ของท่านได้ก็อยากจะให้มา ชมกันนะครับที่ไบเทคบางนานะครับเราจะมีตั้งแต่วันนี้นะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับก็อยากจะให้มาดูกันเยอะๆเพราะว่ายังมีโอกาสดีๆที่รอท่านอยู่ในงานนี้ครับ
คุณผู้ชมคะควีนขอย้ำกันอีกทีนะคะว่าสามารถมาเจอกันได้ที่งาน Manufacturing Expo สองพันยี่สิบสาม นี้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ณ ไบเทคบางนา ฮสองศูนย์สาม แห่งนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าควีนไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่ Marketeer มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ ในครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับใคร หรือสร้างแรงบันดาลใจกันที่ใดอีก อย่าลืมติดตามพวกเรา Marketeer ที วี ค่ะ